สวัสดีครับพบกับน้องนนท์อีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับ เกมของน้องนนท์นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ น้องนนท์ก็จะ เออมาตรงนี้ แล้วก็เสกรถนะครับ ไปสร้างบ้านนะครับนี่เลยครับ โอ้ รถสวยมากครับ มีชื่อให้ตั้ง เดี๋ยวไปตั้งก่อนนะครับ ต้องเงียบๆไปก่อน จึ๊บ อึ๊บอึ๊บ น้องนนท กลันจุดศูนย์ นี่นะครับก็จะได้แล้ว แล้วน้องๆก็จะไปสร้างบ้านนะครับ แล้วก็ไปทางนี้เลยครับ ตรงไปเลย ตรงไปเลย จิงกะเบล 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 ไหนมีใครสร้างบ้านตรงนี้ไหมเอา มี อ้าฮะมี มีบ้านให้เหลือนะครับ น้องนนท์จะไป ดูก่อน ว่าบ้านนี้ ยังไง จับจับจับไปไปไปเข้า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 ไป จึ๊บจึ๊บ อืมเข้าไม่ได้ ไปทางนี้เอาครับ แล้วก็เอาที่นอนมาครับ เอ๊บเอาระเบิดมาก่อน ที่นอน เอ๊บ นี่ แล้วก็ที่นอนนี่ครับ จึ๊บ ได้แล้วครับ แล้วก็มาพังตู้เซ็ตเลยครับ ก็เราจะได้เงินแล้วครับ เย้ว้าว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  ยูฮูเย้ ยาฮ่า ว้าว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  เอา บ้านไม่ได้ก็ใช้วิธีเดิมครับ เย้ แล้วก็ไปสร้างบ้านกันครับ รวบรวบ เอาบ้านนี้แล้วกันครับ จวบจวบจวบ บูมา ไม่นะ อ่า ว้าว เป็นสนามนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านเลย แล้วก็สร้างสีบ้านนะคะ กดแล้วก็สร้างน้ำสีบ้าน ว้าวว้าว สี เขียว เออไม่ เขียวนี่เลยกัน แล้วก็ไปย้อมสีผมครับ เตือบเตือบ ลืมบอกทุกคนไปครับเราอยู่ในแมป Brookhaven ครับ เดี๋ยวจะขึ้น map ชื่อ map ให้ดูนะครับ นี่เลยครับ ก็อยู่ในหน้าคลิปแล้วนะครับ เออแล้วเราจะไปไหนต่อครับอ๋อไปย้อมสีผม จื๊บมาตรงนี้เลย เออ เขียวอารมณ์ตุ่ม ครับย้อมไปเลยครับ ว้าว ได้เร็วใจใจใจ อันนี้ออก อันนี้ออกเหลือแต่เงิน เอาเบ็ดตกปลาไปด้วยครับ เงินไม่ต้องเอา เอาที่นอนไป แล้วก็ไปอันนี้ครับ ไปเลย ไปที่ทะเลทรายครับ ตรงไปเลยครับ ทางนี้นะครับ จึ๊บเห็นรถกำลังเข้าบ้านด้วยครับ นั่นครับ ที่น้ำเงินอารมณ์จุ่มน้ำอารมณ์จำหนุ่มไม่ รถ ตัวนี้รถน้องหนนความนะครับ จะไปยังไงล่ะ จึ๊บจึ๊บ เออ ถอยไปเลยครับ แล้วก็เลี้ยวนะครับเอ้ยมีบ้าน วี ไอ พี ตรงนั้น ซื้อ วี ไอ พี ด้วย ห้าร้อย Robux ครับแล้วก็จะไปเยี่ยมบ้านตรงนั้น ไปเลยครับ วาย จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บอุ๊บอุ๊บ เอฟ อาร์ เอฟ ก็ จึ๊บ ตึ๊บ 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 จึ๊บ หมาย หึ โอ้ ก็ไปทางนี้ครับ นี่ครับ จึ๊บ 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 แล้วก็ตกปลาอยู่ริมตลิ่ง อ่า ก็เบบี ขวดนม แม่บ้านให้มาทำความสะอาดรถ ไปเลยครับ เอาไว้เสร็จอ๋อไม่ได้ไปดู เอวเปิดเปิดเปิดโนโอ้โล จึ๊บ ยังบีบแต่ เขาให้อะไร ไม่มี อ่า เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องนนท์นะคะ สวัสดีครับ